ที่วัดพระธรรมกายบูโรสแห่งนี้นะครับได้เริ่มต้นพิธีกรรมงานบุญโดยทางคณะท่านเจ้าภาพแล้วก็ผู้ปกครองได้สั่งสมบุญใหญ่ด้วยการถวายภัตตาหารเพลเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ก่อนเลยครับ ภาคบ่ายเป็นพิธีตัดปอยผมและปลงผม โดยทางคณะสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้ตัดปอยผมเป็นปฐมฤกษ์ครับเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งกับเป็นการตัดความกังวลห่วงใย ก่อนที่นาธรรมทายาททุกคนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเส้นทางธรรม ต่อจากนั้นคณะผู้ปกครองและคณะญาติได้ร่วมกันตัดปอยผมให้แก่เหล่านาธรรมทายาทเป็นลำดับสืบต่อไปครับ โดยการตัดสินใจบวชของนาธรรมทายาทในครั้งนี้ก็ได้สร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่คณะผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง ที่บุตรหลานอันเป็นที่รักจะได้เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา ยกฐานะตนเองให้ได้ก้าวเข้าสู่เป็นเหล่ากอของสมณะ อีกทั้งยังได้เป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองนะครับเรียนรู้คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถที่จะหล่อหลอมกุลบุตรนะครับให้เป็นเด็กเก่งและดี พร้อมที่จะเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วย บรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยความปีติเบิกบานใจนะครับเห็นรอยยิ้มของผู้ปกครองผู้ใจบุญแล้ว ก็น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรธรรมทายาทของทางวัดพระธรรมกายบูโรสนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จนกระทั่งถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ โดยพิธีบรรพชาสามเณรนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองครับ